สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ แต่วันนี้เราจะมาทำท่าโยคะกัน ก่อนที่จะไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องการแต่งกายในการออกกำลังกายและการแต่งกายในการพักผ่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนทำโยคะประกอบเพลงสวัสดีตะวัน แต่ก่อนอื่นคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนหนึ่งครั้งนะคะ และครั้งที่สองเราค่อยมาทำช้าๆพร้อมกันนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ
สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีภูเขา นกน้อยบนนภา สวัสดีต้นไม้ ปลาน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง
ค่ะสำหรับกิจกรรมโยคะที่เราได้ทำกันไปในเมื่อกี้นะคะ ก็ให้เด็กๆทางบ้านนะคะได้ลองฝึกปฏิบัติกันทุกวันนะคะสำหรับวันนี้กิจกรรมของเราก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ แต่ว่าพรุ่งนี้คุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาอีกนั้น ให้เด็กๆติดตามชมกันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ